ข้างในทางเดินขึ้นไป ถ้ำนางคอยนะครับ จุดนี้เป็นวัด ผานางคอยนะครับ เรากำลังจะผจญภัยเดินบันไดขึ้นไปสู่ ผานางคอยนะครับถ้ำผานางคอย มาผจญภัยชมบรรยากาศชมธรรมชาติสวยๆงามๆด้วยกันครับผม เนี่ยเราเรากำลังจะเดินขึ้นไป ระยะทางน่าจะ ประมาณเจ็ดสิบเมตร สวยงามนะครับเป็นหน้าผาสูงโน่นครับ จุดนี้อยู่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ครับ เอาความสวยงามมาให้พี่น้องชมครับกำลังจะเดินขึ้นไปชมความสวยงามของถ้ำนะครับ อันนี้เรามาแต่เช้าเสียงธรรมชาติเสียงนกเยอะแยะเลยครับนะครับ เรากำลังจะเดินขึ้นไปชมความสวยงาม จาก นี้ เราจะเอาภายในถ้ำมาให้พี่น้องชมครับ มากันด้วยกันสามเท่าผู้ยิ่งใหญ่ครับผม กำลังจะเดินขึ้นไปครับ นะครับเขาทำทางเป็นหินขึ้นไปเดินขึ้นไปนะครับ เขาให้ขึ้นไปได้เลยไม่ต้องมีผู้นำทางเราสามารถขึ้นไปชมได้เลย ก็ไม่สูงเท่าไหร่ ประมาณเจ็ดสิบห้า เป็นเจ็ดสิบห้าเมตรก็ถือว่าไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ แต่จะอยู่บนหน้าผา เดี๋ยวเราค่อยมาชมความสวยงามภายในถ้ำกันว่าจะสวยงามแค่ไหน นะครับคอยติดตามต่อไปครับขอบคุณครับผม